แอนนี่ วันนี้เรียนเรื่องทรัพยากรธรรมชาติในทวีปอเมริกาใต้ เธอพอจะเข้าใจบ้างไหม
ฉันก็พอจะเข้าใจนะ เธอมีอะไรสงสัยหรือเปล่า
เธอช่วยอธิบายให้ฉันฟังหน่อยได้ไหม ฉันไม่ค่อยเข้าใจ
ได้อยู่แล้ว งั้นเดี๋ยวเราไปติวกันที่บ้านฉันไหม
ได้เลยแอนนี่ ขอบคุณเธอมากนะ เฮ้อ ฉันอยากจะเข้าใจเรื่องแหล่งน้ำมากเลย เธอพอจะมีเทคนิคในการจำไหม
มา เดี๋ยวฉันจะช่วยให้เธอเข้าใจและจำได้อย่างดีเลยล่ะ
เย้ ขอบคุณนะแอนนี่เพื่อนรัก
งั้นเรามาเริ่มจากแม่น้ำแอมะซอนก่อนเลยนะ แม่น้ำแอมะซอนมีความยาวเป็นอันดับสองของโลก รองจากแม่น้ำไนล์ในทวีปแอฟริกา มีต้นกำเนิดจากการรวมของแม่น้ำต่างๆ และไหลไปทางตะวันออกในเขตบราซิล และไหลลงสู่มหาสมุทรแอตแลนติกบริเวณเส้นศูนย์สูตร
และแม่น้ำปารีนา เอ้ย แม่น้ำปารานากับปารากวัย เราจะแยกออกได้ยังไง เพราะสองแม่น้ำนี้อยู่ใกล้กันมาก
แม่น้ำปารานา แม่น้ำตอนกลางค่อนไปทางใต้ของทวีป ต้นกำเนิดจากที่ราบสูงในบราซิล เป็นเส้นเขตแดนระหว่างบราซิลกับปารากวัย และปารากวัยกับอาร์เจนตินา ไหลไปรวมกับแม่น้ำในปารานาในเขตปารากวัย เธอเห็นตัวอย่างในภาพไหม เป็นเส้นเขตแดนระหว่างบราซิลกับปารากวัย และปารากวัยกับอาร์เจนตินา และนี่แหละคือแม่น้ำปารานา แม่น้ำปารากวัย เป็นแม่น้ำทางด้านตะวันออกเฉียงใต้ของทวีป ต้นกำเนิดจากแม่น้ำรีอูกันดี ไหลมารวมกับแม่น้ำปารานาอีบา เป็นเส้นเขตแดนระหว่างบราซิลกับปารากวัย ไหลผ่านอาร์เจนตินา และไหลลงสู่มหาสมุทรแอตแลนติก
ว้าว เธอเก่งมากเลย เธอช่วยอธิบายให้ฉันฟังต่ออีกได้ไหม ในส่วนของแม่น้ำโอริอะไรนั่นน่ะ มีต้นกำเนิดจากที่ไหนหรอ
เดี๋ยวฉันจะอธิบายให้เธอฟัง เตรียมตัวฟังนะ แม่น้ำโอรีโนโก เป็นแม่น้ำในเวเนซุเอลา ต้นกำเนิดจากภูเขาเซราปาลีทางตอนใต้ของประเทศ เส้นเขตแดนระหว่างโคลอมเบียกับเวเนซุเอลา ไหลลงสู่มหาสมุทรแอตแลนติก ในทวีปอเมริกาใต้ยังมีทะเลสาบที่สำคัญ เช่น ทะเลสาบติติกากา ตั้งอยู่บนเทือกเขาแอนดีส บริเวณเส้นเขตแดนระหว่างเปรูกับโบลิเวีย มีขนาดใหญ่ที่สุดในทวีปอเมริกาใต้
อ๋อ ฉันเข้าใจแล้ว ขอบคุณเธอมากนะที่ช่วยอธิบายให้ฉันฟัง
ไม่เป็นไรจ้า ถ้ามีอะไรสงสัยก็ถามฉันได้นะ บ๊ายบายนะพิงกี้ พรุ่งนี้ไว้เจอกันที่โรงเรียนนะ
เป็นยังไงบ้างลูก วันนี้ไปติวกับแนนซี่มา
สนุกมากเลยค่ะคุณแม่ แอนนี่ทำให้หนูเข้าใจมากขึ้นในเรื่องที่เรียนมา
ไปติวเรื่องอะไรมาล่ะ เล่าให้แม่ฟังหน่อยสิลูก
เรื่องทรัพยากรธรรมชาติในทวีปอเมริกาใต้ค่ะ เดี๋ยวถึงบ้านหนูจะสรุปให้คุณแม่ฟังนะคะ แม่ดูนี่สิคะ แอนนี่ให้แผนที่ระบบแม่น้ำมาด้วย
ไหนลองสรุปให้แม่ฟังซิ
แม่น้ำส่วนใหญ่เกิดจากที่ราบสูงและภูเขาทางตะวันตกของทวีป แล้วก็ไหลออกทางชายฝั่งตะวันออกและทางเหนือของทวีปอเมริกาใต้ค่ะ โดยมีแม่น้ำที่สำคัญ 4 สายด้วยกัน 1. แม่น้ำแอมะซอน 2. แม่น้ำปารานา 3. แม่น้ำปารากวัย และสุดท้ายแม่น้ำโอริโนโก แล้วก็ยังมีแม่น้ำสายสั้นๆอีกมากมาย ส่วนใหญ่ก็เกิดจากเทือกเขาแอนดีสและบริเวณที่สูง
น้ำตกที่สูงที่สุดในโลกอยู่ในทวีปอเมริกาใต้ใช่ไหมลูก เอ๊ ชื่อน้ำตกอะไรนะ
ใช่แล้วค่ะคุณแม่ ชื่อน้ำตกแองเจิลซึ่งอยู่บนที่ราบสูงอีกานาในเวเนซุเอลาค่ะคุณแม่
ลูกแม่เก่งมากเลย ปะเราไปกินข้าวเย็นกันดีกว่า
เพราะแอนนี่ช่วยติวให้หนูด้วยแหละค่ะ หนูถึงจำได้